ไปแล้วกินแล้วกินเลย
สุกหรือยังปลา
ถูกแล้ว
โอ้ปลาเผา
เนี่ยส่งตัวหนึ่ง
อืม
ไม่ต้องหรอก
โอ้โหน้ำจิ้มเต็มเลยครับ ปลาเผาอร่อย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีใครมาจับให้กูให้กูทำคนเดียว
จานกูจานนี้ ก็จานนี้ จานกู ไฟแบบไม่เหลือซากอะไรแล้วอันแต่เสือมันก็ไม่เหลือ
ทอดปลาครับ
พูดเสร็จแล้วปลาเตีย
ดูนากู
ใส่เลยไหม ใส่เลย
ใส่เลยไม่ต้องถาม
ใส่เลย ใส่เลยมีอะไรก็ใส่ใส่ไปเถอะ อร่อย
กูกูกูกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็
พวกหนูยังไม่ได้กินข้าวต้องกิน
กินไม่ได้ก็โยนทิ้ง
เออกินไม่ได้ก็อย่าทิ้ง
เหมือนนี่เมื่อกี้
ขอน้ำตาลหน่อยขอน้ำตาล
ผักไหนเน่า
ฮะ
หนึ่งคำก็ทิ้งสองคำ
ฮะ
แลก
อะไรนะออก ได้ครับ ได้ได้
กินไหม
นี่
อูมามิ
เนื้อยาง ลูกชิ้นยาง
เอา
ว้าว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 ดูครับดู ลูกเสือข้าวผัด ลงทุนหุงข้าวแล้วก็ลงทุนมาผัดอีกกลัวข้าวไม่สุกก็เลยมาผัด สาเหตุที่ข้าวผัดเพราะว่าข้าวไม่สุกว่าแล้ว
ว่ามันไม่ใช่
อ้าวนึกว่าใช่
มันอยากกินกู
อ๋อจะกิน นี่ครับ มีหมูย่าง มีปลาเผา มีข้าวผัด
ไอ้นี่พวก
ไม่ได้กินน้ำทุก
อ้าว
พวกคนนี้มันกิน
คนไอ้นี่ด้วยนี่ เอาไปล้างให้หมดไปกิน
เอาไปล้างวะ นี่มึงเห็นไหมนี่จานนี่นี่ ลาบอ่ะลาบ
อืม
ลาบลาบช้อนช้อนเหลืออยู่ของหนู
เร็วดมกินลาพวกมันก็กิน รับเอาไป
ข้าว
ช้อนล่ะ ของเขาไม่ใช่ ปลาราดพริก
หารัด
พริกเตรียมมาแล้วครับ
ช้อนล่ะช้อน
แต่ปลาตอนนี้ยังไม่ทอดนะครับ
โอ้โหอย่าเพิ่งหายตอนนั้น
นี่ครูบาโทษแล้ว
อืมเอาปลาทอดอันนี้ปลาย่างครับ
ครูข้าวพอดีไหมครู
อืม
เมียวเมียว
เอาข้าวสุกครับสุกข้าว
เมียวมึงดูพวกมันกินหกเมียว
เอาหาอะไรปัดออก
เอาตอนนี้จะราดพริกแล้วครับ
เฮ้ย
ปลาจะราดพริกแล้วครับ เตรียมตัว
ยังใส่ถุงไม่ได้เลยครับ
น้ำเอาถุงน้ำหนักกูจะปัดนี้ออก อะไร
ช้อนหายหมด กางเกงกินตูด ก็ช้อนน่ะสองถุงเลยบอก
มันไม่ครบนะ
เอาราดแล้วครับ
พวกไอ้ที่มันกินแล้วมันเอาช้อนหาย ไอ้เปรม
ต่อไปจะกินข้าวกับปลาลาดพริกกับลูกเสือ หมูอะไรหมู
หมูสิงโตไอ้มิวว่ามันเต็มไหมเฮีย
สิงโต เมื่อกี้เรา.